สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณพ่อนายกวีรพันธ์ประทุมบุญ คุณพ่อประยูรศรีนาง คุณแม่ปิ่นหนองบัว คุณอนุพลหมื่นฤทธิ์ คุณแม่ทองศรีมาศวิเศษ พร้อมด้วยชาวบ้านหัวฝายทุกทุกท่าน เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณา เห็นสมควรแก่พระริยานัสสะ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จึงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัพพสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
ตีกองให้แน่ สามเทีย สามเทีย อ้าวต่อต่อจากนี้ไปให้โยมทุกคน ที่ไม่ถึงได้สายสิญจน์จับแขนต่อกันไปเดินถึงข้างหลัง เดี๋ยวจะให้ ประธานไอ้พอดีนางขี่รถไอ้ผู้นี้แขนอะไรน้องมันวะ เออเดี๋ยวให้ท่านนายกเอาได้สายสิญจน์มาถวายเลยลูก เอาเด้อจับแขนต่อกันเด้อถวายองค์กฐินบาทว่ามันเป็นผ้ากฐินเอาบริวารกฐิน พอถึงได้ก็จับต่อกันเอาเด้อลูกหลานเอ้ย เออจับต่อกันจับต่อมือจับต่อมือจับต่อมือเดี๋ยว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 ให้ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนลูกให้นับหนึ่งสองสามก่อนมันถึงจะพร้อมกันเอาที่ที่ที่ขึ้นมาก่อน เออเดี๋ยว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  จับได้เอาสินับให้เด้อ สินับให้เด้อ ตั้งจิตอธิษฐานนะเจเอาหนึ่ง สองเอาท่านนายกจับถวายเอาพารับรับรับที่ลูกรับที่จะพึ่งไปทั้งนั้นรับรับก่อนรับก่อนเอาสาธุเอาช่วยกันเอาเงินไปนับ เอาเงินไปนับเอาเงินไปนับพร้อมกันพระที่สองทางพระโยมนับกันเลย